ระเบิด Official ครับผม มา โอ้
เขาบ่เป็นน้องสิเป็นให้
อันนี้พระเอกวัดศิวดลตัวนี้ป๊าดปวด
แต่กันน้ำตาออกมาเตะ
ตัวจริงตัวจริงรอบปานนี้ติครับ
ฮะ
ตัวจริงรอรอปานนี้ติ
ถอยหลัง
จะว่ารอบ่เอาจะว่าเรารอบ่มึงเนี่ย
ย่องต้องย่องดิ
เดี๋ยวแล้วไทยน่ะจะฟ้องนี่บ่แม่นบ่แม่นไทย
คลิปนี้ลำลาไปสำนิกจังพอกันใหม่กัน
ยังว่าได้เขา
เอาพ่อละบ่เด็
พ่อแล้วเด้นี่
ไม่ว่าพ่อไว้เด้
ตะโดนเติบ
แล้ว
อยู่ไทยคลิปเรื่องบ่ได้สิเบิ่งผม
อ๋อดิลงและบ่เดี๋ยวนี้
ตะโดนเติบเลยได้ป่ะ
ลงและบ่เดี๋ยวนี้
ลงละครับ
ป๊าดมันทันเหตุการณ์แนว
บวชไปเฮาไปเอา
ลงเผา
คลิปอยู่ใส่นอโอ้นี่
ใช่
ถอยในเด้อรถน่ะนะ
เออ
โอ้
จะไปนี่ละบ่เฮาบ่เฝ้า
อันนี้ผู้ใดนี่โอ้นางเอกชู้ใจตัวบ่ได้แท้นี่
เสียโทรศัพท์จะเป็นเขาก็คนหาย
ผู้ใด โอ้มีเหน็บมีเหน็บมีเหน็บป้าสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณคุณเอ่อสาวติ๋มตัวนี้
ได้จำสวน
ว่าอันพ่อยังอันอาทิตย์วางได้เกาะ
นั่งเอียงน้อย
นางเอกน้อย ลาผู้น้อย เอาผู้ใดเนี่ยเฮ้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 ยคือเป็นตะนักใช่ละ โอ้ยพูดน่ะบัดที่นี่น่าอยู่น่ากินเพิ่นได้บัดที่นี่กันกันมาทั้งพี่
จะคนก่อน
ควรลูกสาวข่อยน่ากินหลายหลายได้อพี่น้อง
ไม่จังรถคนขยะว่า
บ่ได้ดอกต้องซื้อตุนไว้เพราะยาม
เอาซื้อตุนบ่ได้ว่าเพิ่นเอามาฝากพอแล้วพอแล้วพอแล้วจะเอาหลายปานนั้นพอบ่มีถุงใส่เอาสามหน่วยพอเอาไว้กินน้ำทาง เอาไว้กินน้ำทาง นี่เด้เขาเจ้ากำลังสิออกไปพอดีออกไปแล้วนี่คันนี้ก็ออกตามเนาะต้องอีหลาก็ตามแม่ติ๋มไปตอนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอารถพระเอกได้เนาะนี่เนาะเอารถพระเอกมานะตัวนี้แหม่ปาด
บ้านละพ่อ
ฮะ เอารถเสี่ยวเมื่อบ้านบ่เอาคือสร้างมาสิขี่รถบ้านสิขี่คันใดล่ะบ้านนี่คันแม่ลำไยผู้ใดสิขี่เมื่อให้
ขับมา
ขี่ไหม
แม่น
บ่โอ้เพิ่นเอามาไว้บ้านบ่ไหวครับแล้วมันบ่เอาค่อยไปค่อยมาปาดปาดพี่น้องรถตำรวจกลับแล้วครับ พี่น้องรถโปลิสกลับแล้วครับ ครับผมโอ้กลับแล้วครับรถตำรวจประมาณดอกมือนี่รถตำรวจครับเพิ่นมาดูแลงานปาดบ่หมานพะนะ <laughs> รถตำรวจอะไรก็จักว่าอีหยังดอก
ออกแล้วไม่ที่เป็นคุณผมบอก
แม่นครับ อ้อมทั้งหลังได้อยู่ ตอนนี้ทีมงานพระเอกเขาเจ้ากำลังทยอยออกกลับไปอาบน้ำทั้งหนา ครับ ส่วนผู้ค้าก็สิอาบมื้อแลงพุ่นล่ะ อ่าทีมงานรถตู้ออกแล้ว บัดนี้ไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะอีหลายเป็นน้องเพิ่นบ่ เป็นน้องไอ้หน้าแม่นบ่ หน้าตาคล้ายๆกันนะก็พอสิถาม อยู่บ้านหยังก็ลูก อยู่ในภูพานแม่นบ่ขึ้นอำเภอภูพานบ่ลูก อ๋อเป็นน้องผู้ติดไอ้นะเลยบ่เนี่ย ก็คือกันคัก เพิ่นไปหับเอาบ้านที่บ้านนี่ โอ้ยไปหับเอาน้องมาเบิ่งผลงานเจ้าของ แน่นอนแน่นอนแน่นอน เอาเอาเอาใส่ละหน้าผู้ขับรถเด้ เด้ เอา เดินทางปลอดภัยลูก บกมาทั้งพีได้บัดเนี่ย ครับบกมาทั้งพี อันนี้จะเป็นรถ ส่วนบุคคลผู้ขาเนี่ย นี่รถส่วนบุคคลครับ จำได้ว่ารถเจ้าของคันใดมาเบิ่งโลโก้ตัวนี้รถเนี่ย เอ่อกันปาโก้นี่แม่นละ เพีย ทั้งพี่ผู้รับเหมาเขาเจ้ากำลัง เมียนของ ปาด สวัสดีครับผม สมปอกลูกข่อยบ่ยอมจ้างผู้ใดเลยตัวนี้
คะ
สิเก็บเอาเองติลูก
จ้าง
จ้างค่ะ
จ้างคือได้เมียนเอาซั่นน่ะ
อ่าเขาเรียกว่าเอ่อช่วยกันค่ะ
อ๋อร่วมด้วยช่วยกัน
ร่วมด้วยช่วยกัน
เออผู้ละคนเขา เก็บไว้ใส่กระเป๋าเมื่อเด้ ศาสตร์นี่เขาปล่อยให้ผู้รับเหมา
ล้างแล้วก็เก็บเก็บเรียบร้อย
ทำไมลิ้นพันๆ
ฮะ
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่า
เอาหมูนิดไปจังไดโอ้ยลืมให้บ่มีส่วน ได้ออกไปนำบ่ได้บอกว่าลูกครึ่ง จันทบุรีนครพนม
อุ้ย ใช่
เออ
วันนี้เล่นที่วันเกิดหนูเลย
เล่นที่บ้านเกิดเลย
แต่ไม่ได้กลับบ้านค่ะ
เออ พี่น้องมาบ่
ไม่ค่ะ
ไม่มีใครมาเลยเหรอ
ไม่มันห่างมันห่างมันไกลอยู่นะพ่อประมาณประมาณสี่สิบประมาณนั้นอะ
มันไกลอยู่เหรอ ตัวเมืองอันนี้อำเภอธาตุ
ใช่อยู่นู่นอะบ้านนานู่นอะไกลอยู่นะ
อืม แล้วมีเบอร์โทรญาติๆไหมล่ะ
มีค่ะ
แล้วโทรให้เขามาดูไหม
โทรแล้วเขาบอกว่ามันมันไกลไม่มีรถมา
โอ้แสดงว่า
ใช่
เขาไม่ให้ความสำคัญกับเราเลย
ไม่ปู่กับย่าไงเขาแก่แล้วเขาจะมายังไง
ไม่ไม่ไม่นานทีปีครั้งอย่างน้อยเออหลานมาไปดูหลานกูหน่อย
ไม่มันเดี๋ยวมันก็มาอีก
น้อยใจเลยนะเนี่ย น้ำตาซึมแล้วนะน่ะน้ำตาซึมแล้วนะนั่นน่ะ
โอ้ย ถึงก็ว่าอายุเท่าไหร่
เชื่อเลยว่ามันทำไมได้แปดสมัย
ทำไม
ตอแหลสุด
อุ้ย
แรงว่ะ
ดูมันว่าหนูพ่อ
มันก็มันก็ต้องมีบ้างมันก็ต้องมีบ้าง
อุ้ยอ้าว
เออ
นี่พ่อไม่ได้เข้าข้างหนูเลยใช่ไหม
ไม่คำว่าตอแหลเนี่ยมันก็มีบ้าง
อ๋ออุ้ยแต่จริงๆคำว่าตอแหลมันคือคำชมนะพ่อ
เออ ใช่
เนาะ
ใช่
มันถ้าถ้าคนตอแหลไม่เป็นคือ
มึงก็ดันไปให้มัน
คือเรียนการแสดงไม่ได้นะ
มันก็ต้องดันไปที่เออลองลองมาว่าพ่อขี้เหร่ดิลองว่าโอ้พ่อหล่อเนาะรู้ว่ามันตอแหล
ได้เนาะ
อุ้ย
จริงๆแล้วพ่อไม่ได้หล่อ
เออเห็นไหม โอเคค่ะพ่อ
ครับผม ป๊อกนั่งคันไหน
เอาวันนี้เดี๋ยวไปกับพ่อตุ้ยค่ะ
อ๋อวันนี้ไปกับพ่อตุ้ย อันนี้รถใครเนี่ย รถพ่อตุ้ยเหรอ ไปปอมแปมกลับไปแล้ว
เอาเหรอ
เออ อันนี้น่าจะเป็นปาการชัยหรือเปล่าเนี่ยออกไม่ได้เนี่ยจอดอ่างยางอยู่เนี่ย โอ้ย เริ่มเดินทางแล้วครับเริ่มเดินทางเริ่มทยอยทยอยแล้ว ครับ อันนี้ใครครับเนี่ย โอ้ลูกสาวเก็บของเออเออขอโทษพ่อ ท่อง พี่พุลเหมาไล่ไง เออ พี่น้องคืนละมือละห้าพันหกพันผู้ได้พี่น้องเนี่ย รายได้ไม่ธรรมดาได้ครับเนี่ย ลูกกับบ่มีเมียกับบ่มีไส้โสด
มีแต่ผัวจ้า
ไปบังให้แล้วเนี่ยนี่
บังโลดบ่มี
โอ้ยบังไว้ก็ยังบ่มิดอยู่
ลูกเมียบ่มีครับมีแต่ผัว
โอ้ยเนาะ ครับผม มาตั้งทีมันงอหน่อย
เห็นบ่ให้ดีกันนอนกัด
กัดเหงือกกันน่ะ
กัดเหงือก
บุรี
ปุยลุยใช่ป่ะ
รอดิ
มันนี่พระเอกรอได้มันนี่มาเลย จังกูมูเลย
มาไล่แตกตัวไหนมึงเนี่ย
บ้าอะไรแตก
แสนแตก
กูสิเปลี่ยนซื้อหลอดกันนะมื้อแรง
โอ้ย
พอจะเป็นเสียง
องค์อินหลอด มาไล่น้ำเขา
บ่ว่าแล้วครับ จะบอกไปเบิ่ง
รอดก็รอหัก รอยังก่อนรอยัง
ใครเป็นผู้ว่ามาหาในบอมเลยแบม
รอยังก่อน
อันนี้เหรอดีอยู่อัน
จ่ายค่ากาแฟข้าวหนักสองแก้วยี่สิบบาท
รอเท้ารอเท้า
เอ้า
เขาสิจมลูกกดกินมาแซ่บเลย
เดี๋ยวผมกินผมกินน้ำคือพ่อที่แรกอ่ะ
แจ็คสแต็กแจ็คอันหา
เออ เป็นจังใดเป็นจังใด
พุ่งลิง
กุ้งลิง
เตือนสติพ่อนั่นแน่นะพ่อจะบอกสิยังน่ะ เออ
ผู้ใด ที่พ่อ
มันน่ะผ้าสะก่อนมันบอกมันบอกผิด
ขอเดชะ
ขอเดชะ
บ่แม่นอัน บ้านนั่นแหม
ขึ้นมาได้กะใส่อีกแล้วใส่อีกแล้วอยู่บ้านปี
ยังไปถามมันอยู่ว่า เบิดหลายปานใดละพ่อเนี่ยแทนที่สิเว้าให้มันเป็นก็หันแหมเออพ่อ ผมมีน้ำใบบัวบกอยู่เด้แหม
บ่ข่อยบ่มีเกินเนาะข่อยบ่ไปเลยดิ
อุ้ยมึงก็หาคำมันเป็นตาจากหัวก็หันเนี่ย คันที่เน็บเพิ่นก็ได้
ถามเราไปซื้ออยู่ว่ะ
โบไปหลายหนักของเขาอีก
เอาไปเฮ็ดหยังแก้ซ้ำในว่าซั่น
เออ
โอ้ย
เฮียกิน
เออ
ว่าคือฟ้าวแท้
ไปแล้วที่น่าก็ไปแล้ว
แล้วสำหรับคลิปนี้สำนีครับคลิปหน้าพอไหมครับ
ไปแล้ว
โอ้พ่อ
ที่พ่อไว้แท้
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม นางเอกไดน้อนี่เนาะ เอ้า นางเอกใดนี่ ฮึ นางเอกใดนี่คือเห็นขึ้นรถแล้วคือมาอยู่ทั้งพี่คลิปบ่ทันพอแปดนาทีบ่
ตลก บ้านเนี่ยคือรถจังเทียอยู่
แม่นบ่
บ่หลงคนเลยนี่
เออหลงคนซั่นน่ะหลงคน
นั่น ลาฟังละมาดนแล้ว
โอ้ย
จอบบ่
จอบอยู่
เก็บเดียวน้อมือน้อม
อ่ะ เออ
ปานมก่อนมาอ่อนแอ
พูดน่ะ
ฟังเอ้ย
ความขี้เล่นเล่า
แนวลำหลองบ่รับจักเทียอยู่เนาะ
ปอมแปม อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับผม
แนวลำหลองบ่พร้อมห
ฝากติดตามูช่องพ่อหลอดละเพิ่น Official ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ